ตรงหัวนี้ปรับได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนะ อ่ะค้างไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ นี่นะครับผม มันจะพุ่งอย่างนี้เลยนะ นี่ โอ้อย่างไกลอ่ะ นี่เป็นละอองน้ำนะครับ อันนี้ก็พุ่งนะครับ บ้านเปียกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่ะ จะเอาฝอยแค่ไหนครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ สุดยอดไปเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวกระปุกน้ำนะครับผมขนาด สาม ลิตรนะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมีความต้องการมากเลยนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ ก็จะเอาไว้ผสมน้ำยานะครับผมแล้วก็เอาไว้ฉีดพ่นในบ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับหัวนะครับให้ฉีดเป็นละอองน้ำได้นะครับผมซึ่งผมก็ลองใช้แล้วนะครับมันก็ดีนะครับก็เลยว่าจะมา แชร์ให้ทุกคนได้ทราบนะครับผมว่าเจ้ากระปุกนี้นะครับผมมันดียังไงนะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับผมก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูนะครับตรงนี้เขาก็จะมี ตัวอย่างอยู่นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับเขาจะมีเขาจะมีรูปภาพบอกนะแต่จะไม่มีข้อความนะครับก็ส่วนใหญ่รูปภาพเนี่ยก็จะสื่อถึงความหมายแต่ละตัวนะครับให้เติมน้ำยานะครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำอ่ะมานี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับกระบอกฉีดตัวนี้นะครับมันขนาดสามลิตร จริงๆเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ในพวกของ ภาคการเกษตรนะครับเอาไว้รดน้ำต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้สามารถนำดัดแปลงมาใช้ฉีดเป็นสเปรย์ ฆ่าเชื้อในบ้านได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะ มันใช้อย่างนี้นะดูอ่ะ อ่าครับอันนี้ผมใช้มาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะนี่แกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไส้ในของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับตัวนี้นะครับ ปั๊มอากาศเข้าไปนะครับให้มันแน่นอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับที่จะดูดน้ำยาขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยออกตรงนี้นะครับพ่นออกมาทางนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเอาไว้กดค้างนะครับเนี่ยดูนะปุ๊บ มันจะค้างไว้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาแบบกดฉีดบ่อยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เลื่อนลงไปเลยนะครับปุ๊บมันก็จะค้างไว้น้ำยาก็จะพ่นออกนะเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยนะครับ อ่ะหรือว่าจะกดแบบเป็นครั้งๆก็ได้อย่างนี้นะครับผมฟึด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 ได้นะ ตัวนี้ก็เอาไว้ปั๊มนะครับ ปั๊มลมเข้า อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวกระป๋องครับเป็นพลาสติกนะครับแข็ง แข็งแรงหนามากนะครับ ข้างๆก็จะมีขีด อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ข้างๆตรงนี้เขาก็จะมีขีดนะครับ หน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับผม หนึ่งพัน มิลลิลิตร หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร สองพัน มิลลิลิตร สองพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ สูงสุดก็ สามพัน มิลลิลิตรนะครับ หรือว่า สาม ลิตรนั่นเองนะครับ ก็ ลองชั่งตวงเอานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ ผมก็ มีน้ำยานะครับผม น้ำยาตัวนี้นะครับ ก็ ลองหาซื้อกันดูนะครับ เป็นน้ำยาที่เอาไว้ฆ่าเชื้อนะครับผม เอาไว้ฉีดในบ้านนะครับ ก็จะมีส่วนผสมกับน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ น้ำยาผมนะครับ ก็ผมก็จะ เทน้ำยาเนี่ยลงไปประมาณนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะครับ ครึ่งหนึ่ง ใส่ไปในนี้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำ สามลิตรนะครับ ในนี้เลยนะครับผม ใส่น้ำยาแค่นี้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำสามลิตรนะครับ แล้วก็จะฉีดให้ทั่วบ้านเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเทน้ำยาลงไปเลยนะครับผม ผมก็จะใช้วิธีการกะเอานะ ผมก็จะดูเอานะครับ อยู่ประมาณเส้นนี้นะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็เทลงไปเลย เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำเปล่าเข้าไป เดี๋ยวตอนเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับผม มันจะมีมองเห็นอยู่อะ เติมน้ำเข้าไปนะครับ ผมจะเติมไปที่สามลิตรนะครับ โอเค อ่า ผมได้แล้วนะครับ สามลิตร เกินมานิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับผม มาใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะ อ่ะ แล้วก็หมุนนะครับ มันจะเป็นเกลียวนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฉีดให้ดูนะครับ ก่อนจะใช้นะครับ เราก็ปิดฝาให้แน่นก่อนนะครับผม แล้วเราก็คนๆน้ำหน่อยนะครับ ให้น้ำยามันเข้ากันนะครับผม อ่ะ เมื่อพอได้แล้วนะครับผม วิธีการใช้นะครับ เราต้องปั๊มตัวนี้ก่อนนะ อ่ะ กดลงไปอย่างนี้ ปั๊มจนกว่ารู้สึกว่ามันจะแน่นครับ เมื่อรู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะครับผม เราก็กดตรงนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับดูนะครับ กดตรงนี้นะครับ น้ำยามันจะพุ่งออกไปอย่างนี้ นี่ครับผม มันจะเป็นละอองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วบ้านเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเราขี้เกียจกดนะ เดี๋ยวแยกให้มันแน่นๆก่อน แต่ถ้าเราขี้เกียจกดนะครับ เราก็เอาตัวเนี้ย ตัวนี้นะ เลื่อนเข้าไปข้างในนี้นะครับ มันก็จะกดค้างไว้อย่างนี้เลย นี่นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องจับเลยนะครับ แล้วก็เดินได้เลยนะครับ แบบนี้ ไม่ต้องกดเลยนะครับ ระหว่างนี้นะ ถ้าแรงดันมันลดนะครับ เราก็สามารถที่จะกดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดินไปเลย ตรงหัวนี้ปรับได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนะ อ่ะค้างไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ นี่นะครับผม มันจะพุ่งอย่างนี้เลยนะ นี่ โอ้อย่างไกลอ่ะ นี่เป็นละอองน้ำนะครับ อันนี้ก็พุ่งนะครับ บ้านเปียกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่ะ จะเอาฝอยแค่ไหนครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ สุดยอดไปเลย อ่ะ ส่วนวิธีการล้างนะครับผม เราก็สามารถที่จะถอดฝาออกนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าปกติได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดไว้นะครับผม แค่นี้เองนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานเจ้ากระปุกสเปรย์ตัวนี้นะครับ มันอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องมีติดบ้านไว้นะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะกดดูในลิงก์ได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ